ดีเจบุ๊กรีมิก
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโตถ้าน้องของน้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนก็พี่ไม่มีมาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่นี่ออแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน วันวันพี่เอาแต่
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ Hello everyone. Welcome to English class with Teacher B. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกับคุณครูบีเช่นเคยนะครับ ในการเรียนการสอนนะครับ รายวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะจ๊ะ โอเค อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยให้นักเรียนทำไปจะเป็นในเรื่องของอันนี้ใช่ไหมทำชิ้นงานนะครับ ในหน้าที่เก้าเนาะในหนังสือเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาจะจะมาเฉลยกันดีกว่าว่ามันตอบอะไรกันแน่นะจ๊ะเขาบอกว่า the teacher is นะครับ จากที่เรื่องที่เราอ่านนะครับครูเฉลยก็คือข้อ เฉลยก็คือ คือ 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 นั่นก็คือ the teacher is Miss Parker อ่า ใครถูกบ้างครับ มีใครถูกบ้าง ถูกหมดเลยเนาะ ตอบข้อ B boy นะจ๊ะ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่า อ่า the new boy นะครับ เด็กคนใหม่เนี่ย ทอมหรือออสการ์ ทอมหรือออสการ์ คนนั้นก็คือ ออสการ์นั่นเองนะครับ อ่า ใครถูกหมดดีใจด้วยครับ very good นะจ๊ะ โอเค นะครับ ข้อนี้นะครับก็จะตอบ ข้อที่หนึ่งตอบ B boy ข้อที่สองตอบ A ant นะจ๊ะ มา เรามาต่อกันที่เรื่องถัดไปที่เราจะเรียนกันเลยดีกว่า นี่ในวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนะ ให้นักเรียนนะครับ bring out your notebook นะครับ หยิบสมุดขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นคาบเลยนะ ให้นักเรียนนะครับ หยิบสมุดขึ้นมา จากนั้นนะครับ จดกลางหน้ากระดาษนะครับ สมมติจดเป็นกลางหน้ากระดาษเลยนะครับว่า สมมตินี้คือกลางหน้ากระดาษนั่นแล้วนะนักเรียนนะครับ อย่าลืมเขียนวันที่นะครับ Don't forget to write down the date นะครับ อย่าลืมเขียนวันที่ลงไป อ่า แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ classroom language นะครับ classroom language แปลว่าอะไรคำว่า classroom เนี่ยแปลว่าอ่าห้องเรียนนะครับ ห้องเรียน ส่วนคำว่า language นะครับ แปลว่าภาษา เอ๊ะเราใช้ห้องเรียนภาษาหรือว่าภาษาที่ใช้ในห้องเรียน ความหมายของนี้นะครับ จะแปลว่า ภาษาที่ใช้ในชั้นเรียนนะครับ ในชั้นเรียนในห้องเรียนก็ได้นะจ๊ะ อันนี้คือการแปลนะ โอเค ว้าว นะครับ นักเรียนก็จดตรงนี้ลงไปนะครับ ครูใช้เวลาในการจดอันนี้นะครับ ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ fifteen second ไปจดตรงนี้ลงไปนะครับ จดหัวข้อลงไปเลยนะลูกนะ
แต่เธอเงินทองเงินทองพี่ก็ไม่หานะ เธอบอกมันดูไม่ดีเธอชอบคนที่มันมีฐานะกูกะจะไปเอาตังค์อยู่แล้วอยู่ดีแฟนโทรมาหาเอ้ยกูไปดีกว่าเอ้ยกูไปดีกว่าก็เธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรเลยนอกจากเดิมยังไม่พาเธอไปชมที่ใหม่ๆวนอยู่เก่าๆเดิมๆไอ้หนุ่มรูปหล่อสเปคกันใหม่ถูกใจเธอไปเลยเชิญบางเอิญมีนัดน้องกิฟน้องนกน้องพลอยคนนี้อดีตพี่เพลิน
โอเค โอเค ครับ นักเรียนครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ คราวนี้นะครับ วันนี้จะเรียนคำศัพท์ในหนังสือนะครับ หน้าที่ สิบเอ็ด นะลูก หน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ คำเหล่านี้ที่นักเรียนเห็นนะครับ Be quiet, listen, write, read, look, sing, stand up, sit down, hands up, hands down, open your books, close your book คำเหล่านี้นะครับ เป็นคำที่เรียกว่า classroom language ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นคำศัพท์ที่เราจะใช้ในชั้นเรียนหมดเลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในการที่เราจะเริ่มเรียนกันจริงๆในชั้นเรียนเนี่ยครูเลยสอนเรื่องนี้นะครับ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญและเรียนจะต้องไปเจอในการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยนักเรียนก็เจอคำศัพท์เหล่านี้นะจ๊ะไปเรามาเรียนคำศัพท์ว้าว ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยเยอะมากนะครับวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์เยอะนิดหนึ่งนะครับให้เรียนเตรียมจดนะจ๊ะเรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยดีกว่าไปคำแรกนะครับคือคำว่า be quiet. Anyone listen and repeat after me. Be quiet. Be quiet นะครับ be quiet แปลว่าเงียบ แปลว่าเงียบนะครับดูจากภาพนะครับ be quiet เนี่ยแปลว่าเงียบนะครับอ่าให้เวลานักเรียนจดคำนี้ลงไปนะครับอ่า just only ten second พอนะจ๊ะสิบวินาทีก็น่าจะจดเสร็จแล้วนะคำนี้ <laughs> ไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะจ๊ะโอเค เวลาที่ครูสั่งว่า be quiet นักเรียนต้องเงียบนะ เพราะ be quiet แปลว่าเงียบไปจดลงจดลงไปในสมุดเลยนะจ๊ะ
เพลิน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 ที่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตเงินน้องของน้ำตา น้องบ่ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือ
โอเค let's move to the next word นะครับคำแรกจบไปแล้ว มาดูคำต่อมานะครับ คำนี้ครูชอบครูบีชอบพูดประจำเลยว่า listen listen แล้วครูบีจะเอามือเนี่ยมาชี้ที่หู จะแปลว่าอะไร listen แปลว่าฟังนะครับ ให้เรียนฟังนั่นเอง เวลาคุณครูพูดว่า listen แปลว่าให้นักเรียนฟังนะครับ listen L I S T E N listen แปลว่าฟังนะครับ อ่าให้นักเรียนจดลงคำนี้ลงไปนะครับ listen เนี่ย อ่า ten second พอนะครับคำสั้นๆ อ่ะ ไป
ว่าน้องจะโดน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน ก็พี่ไม่มีมาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
โอเค เรามาต่อกันที่คำต่อมากันเลยดีกว่า listen จบไปแล้วนักเรียนอย่าลืมจดลงไปนะ นักเรียนจดตั้งแต่คำแรกเลยนะ จดตรงนี้ลงไป คำที่สองก็จดลงไปด้วยนะ มาดูคำที่สามของเราดีกว่า คำที่สามนะลูกนะ โอเคสำหรับคำที่สามคือคำว่า อ่ะนักเรียนครับ นักเรียนเห็นตรงนี้นะครับ ตัว W ตัวนี้ W R I T คุณจะบอกว่าอ่านออกเสียงว่า right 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 ตัวคำที่เป็น W ไม่ออกเสียงนะเนี่ย เราเขียนไว้งั้นแหละนะครับ เราเขียนไว้แต่ว่าเราจะไม่ออกเสียงคำที่เป็น W ออกเสียงแค่ R I T E ที่อ่านว่า right right นะครับ แต่ตอนเขียนต้องมี W นะ แต่ตอนอ่านออกเสียงเนี่ย อ่านออกเสียงออกไปเนี่ย ไม่ต้องมี W นะครับ ไม่ต้องมี W ดังนั้นอันนี้ออกเสียงว่า write แปลว่าเขียนนะครับ write แปลว่าเขียน ให้เรียนจดคำนี้ลงไปนะครับ write down in ten seconds ให้เวลา สิบ วินาที ไปเลยนะครับคำว่า write แปลว่าเขียนนะจ๊ะ
หกโมงเช้าปั๊บมาพี่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นนั่งชิวกับพี่กายแต่ไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่มพี่กายก็เพ้อถึงรักเก่านั่งโศกเศร้าอยู่เมื่อคืนรักเรานี่แสนอาภัพยังพอเรานั้นไม่มีเงินหมื่น
โอเคนะครับ เรา move to the next word กันเลยดีกว่า คำต่อมานะครับคำว่า read. Anyone listen and repeat after me. Read, read. คำว่า read นะครับ read เนี่ยแปลว่าอ่านนะครับ read แปลว่าอ่านนะจ๊ะ R E A D read แปลว่าอ่านนะครับ ให้เรียนจดคำนี้ลงไปเลย เวลาครูสั่งว่า anyone read ก็คือให้นักเรียนอ่านนะครับ โอเค ไป let's go.
หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดเคยลืมไปนี่ว่าต้องคืนตังค์พี่น้องหมื่นแปดเคยบอกเคยเตือนอะไรเคยพูดอะไร พี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนตาเล่นแต่เธอบอกชอบคนเต้นดาบัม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 บาดาดาดัมบัมบัม
Okay, let's move to the next word. Sing นะครับ Anyone listen and repeat after me. Sing, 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 sing นะครับ S I N G นะครับ N G คือเสียงงองู S I N G sing แปลว่าร้องเพลงนะครับ แปลว่าร้องเพลง เวลาครูบอกว่า sing anyone sing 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 นะครับ sing คือร้องนักเรียนร้องได้เลยนะจ๊ะ โอเค ให้เรียนจดคำนี้ลงไป ten second เหมือนเดิมเลย Let's go.
บัมบัมบัมบาดาดาดัมบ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 าดาดาดัมบัมบัม พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโต
Okay, I thought that you finished already. Let's move to the next word. คำต่อมานะครับคือคำว่า เวลาคุณครูสั่งนักเรียน stand up, stand up. Listen and repeat after me. Stand up, stand up, up. คำว่า up ตัว P เนี่ย นักเรียนต้องลองเอามืออังนะครับ แล้ววิธีการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับ จะต้องมีลมมากระทบที่มือเราด้วย เช่น up up นะครับ ก็จะกลายเป็น stand up stand up แปลว่ายืนขึ้นนะครับ เวลามีครูสั่งว่า stand up stand up แปลว่ายืนขึ้นนะครับ ให้เรียนจดคำนี้ลงไปเลยนะครับอ่า ten second เหมือนเดิมใช้เวลาในการจด สิบ วินาที ไป stand up นะครับ S T A N D U P เขียนห่างกันนะนักเรียน เขียนแยกกันนะนักเรียนห้ามเขียนติดกันนะ stand up ไป
น้องคงงามตาน้องบ่ต้องเจอพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนก็พี่ไม่มีบาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออน
Okay, okay, finish already. Let's move to the next word. ต่อมาเมื่อมียืนขึ้นก็ต้องมีนั่งลงนะครับ เมื่อมีลุกขึ้นก็ต้องมีนั่งลงสำหรับการที่จะแปลว่านั่งลงนะครับ ออกเสียงว่า listen and repeat after me. Sit down, sit down. คำว่า sit เฉยๆเนี่ยแปลว่านั่งนะครับ แต่คำอ่าตอนนี้ถ้า stand เฉยๆคุณลุงบอกว่า stand เฉยๆเนี่ยจะแปลว่ายืนนะครับพอ sit เฉยๆจะแปลว่านั่ง sit down down แปลว่าลงมานะครับ ก็คือแปลว่านั่งลงมานั่นเองนะครับ นั่งลงนั่งลง sit down sit down นะครับอ่ะให้เรียนจดคำนี้ลงไปนะครับ sit down sit down ทั้งหมด ten second นะครับ ในการจดคำนี้ลงไป เริ่มเลยนะครับ S I T D O W N sit down นะครับ แปลว่านั่งลง
แต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
Okay, I thought that you finished already. Let's move to the next word. ไปที่คำต่อมานะครับ วันนี้เรียนคำศัพท์เยอะนิดหนึ่งนะ มาดูคำศัพท์ต่อมานะครับ คือคำว่า hands up. Anyone listen and repeat after me. Hands up. Hands up. Hands up. Put your hands up. Put, put your hands up. เคยได้ยินเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า put your hands up อ่าคราวนี้คำว่า hands up เฉยๆนะครับ ก็แปลว่ายกมือขึ้นนะครับ hands up ทีนี้นักเรียนลองได้ยินเสียงครูบีพูดไหมว่าอะไรครูบีพูดว่า hands up มันคือการลิงก์เสียงครับเขาเรียกว่า linger นะครับ หรือการ linking นะครับ linking sound จาก hands ที่เติม s hand แปลว่าหลาย ๆ มือคำว่า up เราเอาซอโซ่ตรงเนี้ยไปใส่แทนออ่างนะครับ ก็จะกลายเป็น hands up hands up. Anyone listen and repeat after me. Hands up. Hands up แปลว่ายกมือขึ้น นั่นเองนะครับ ให้เวลานักเรียนจดคำนี้ลงไปนะครับ ten second เหมือนเดิมเลย Bye, let's go. Hands up. H A N D S U P. Hands up. เพราะว่าคำว่า up เนี่ยแปลว่าขึ้นนะครับ
ดีเจบุ๊กรีมิก
Okay, okay. I thought that you finished already. Let's move to the next word. คำต่อมานะครับคือคำว่า hands down. Anyone listen and repeat after me. Hands down. Hands down. Hands down นะครับ เมื่อมีการยกมือขึ้นก็ต้องมีการเอามือลงนะครับ เพราะ down นี่แปลว่าลงนะครับ Hands down อ่ะให้เวลานักเรียนในการจดคำนี้ ten second เหมือนเดิมนะครับ Hands down. Listen and repeat after me. Hands down แปลว่าเอามือลงนะครับ เอามือลง ไป
พี่มาจากจังหวัดไหนไไม่ไม่สงขลาภูเก็ตหรือพังงานุ่มตรัง หรือพัทลุงเห็น รอยยิ้มมาแต่ไกลใส่พี่อยู่ลอจุงคมแค่แบบลูกทุ่งนั่งเรือมุ่งมาทางนี้
Okay, let's move to the next word. คำต่อมานะครับคือคำว่า คือคำว่าเวลาคุณบีสั่งนะครับสั่งนักเรียนว่า open your books. Open your books นะครับคำว่า open เนี่ยแปลว่าเปิดนะครับ book แปลว่าหนังสือ Your เนี่ยแปลว่าของคุณนะครับ พอเป็นคำที่เป็นคำนามบอกแล้วว่าให้แปลจากข้างหลังไปข้างหน้า ก็จะเป็นการแปลว่า open your books แปลว่าเปิดหนังสือของคุณนะครับ open your books เปิดหนังสือของคุณอ่ะให้เวลาให้เรียนจดคำนี้ลงไปนะครับ ten second เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ open your books เปิดหนังสือไป let's go.
ก็อยากจะถามสเปคของพี่ว่าแบบนี้แบบนี้ละชอบไหม ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมถ้าพี่ชอบสาว
เมื่อมี open your books นะครับ ก็ต้องมีเปิดแล้วก็ต้องมีปิดใช่ไหมทีนี้คำว่าปิดหนังสือของคุณนะครับ คือคำนี้จะเดิมคือคำว่า close your books. Anyone listen and repeat after me. Close your books. Very good. Close your book นะครับ แปลว่าปิดหนังสือนะครับ ปิดหนังสือเลย close your book ไปเลยนะจ๊ะ โอเค ให้เวลานักเรียนจดคำนี้ลงไปนะครับ twenty อ่า sorry ten second เหมือนเดิมนะครับ สิบ วินาที ไป let's go.
ใต้เดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวขาเลาะอยากให้พี่มาขอเป็นอะไรก็ได้ ว่าถูกใจน้องจังเห็นได้
โอเคนะครับวันนี้จดคำศัพท์
กันดงมาแต่ไกลพี่
วันนี้นะครับวันนี้จดคำศัพท์เยอะนิดหนึ่งนะลูกนะ อย่าว่าครูบีนะเออวันนี้อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นคำที่เป็นภาษาที่เราใช้ในชั้นเรียน แล้วก็เป็นคำสั้นๆนะครับ ก็เลยเอามาใส่ในคาบนี้เยอะหน่อย พอในคาบหน้าเราจะเปลี่ยนบทละ เราจะเรียนในเรื่องของบทที่สองแล้วนะครับ มาดูกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ เป็นคำที่ครูจะให้ใช้เวลาเราเปิดเทอมแล้วนะครับ เวลานักเรียนจะขอเข้าห้องน้ำนะครับ ให้นักเรียนใช้คำนี้ Listen and repeat after me. May I go to the toilet? May I go to the toilet? ทีนี้ถ้าจะให้สุภาพขึ้นไปอีกจะใส่คำว่า please นะครับคำว่า please. May I go to the toilet, please? May I go to the toilet, please? คำว่า toilet นะครับ ก็แปลว่าห้องน้ำฉันขออนุญาตไปห้องน้ำได้ไหมครับ เวลาที่นักเรียนจะจะเข้าห้องน้ำนะครับ นักเรียนต้องบอกครูบีว่า May I go to the toilet, please? ก็คือขออนุญาตไปห้องน้ำได้ไหมคะ โอเค ทีนี้เวลานักเรียนออกไปแล้ว นักเรียนอยากจะเข้าห้อง นักเรียนต้องพูดว่าอะไร นักเรียนต้องพูดว่า May I come in, please? May I come in, please? นะครับ May I come in คำว่า come in เนี่ยคือแปลว่าเข้ามาใน ขออนุญาตให้ฉันเข้ามาในห้องได้ไหมคะ May I come in please? นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ วันนี้ก็จะเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะครับ ในเรื่องของอาการที่เป็นภาษาในชั้นเรียนหรือ classroom language นะครับ จะมีเป็น be quiet, listen, write, read, look, sing, stand up, sit down, hands up, hand down, open your book, close your book แล้วก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติม หรือเป็นบทสนทนาเพิ่มเติมในการใช้ในการพูดเป็นสำนวนว่าเราจะขอออกนอกห้องกับเป็นสำนวนที่เราจะขอเข้ามาในห้องก็จะเป็น May I go to the toilet please? ขอไปห้องน้ำได้ไหมคะ กับการขอเข้ากลับมาในห้องก็จะเป็น May I come in please? นะครับ May I come in please? ขออนุญาตเข้าห้องได้ไหมคะนะจ๊ะสำหรับในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ เราจะขึ้นบทที่สองกันแล้วนะครับ โอเค ดีใจไหมว้าว เราเรียนออนไลน์กันมานานมากนะครับนักเรียน เดี๋ยวประมาณนี่ก็เกือบเกือบเดือนแล้วนะใช่ไหมเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ เราจะเรียนในบทที่สองกันนะจ๊ะ บทที่สองแล้วนะเทอมนี้เราเรียนทั้งหมดสี่บทนะครับ โอเค that's all for today. Bye bye, see you again next time.
เป็นคนที่ไหนนครศรีหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็กระบี่สุราษฎร์ธานีเมืองห้อยเท้าคนชุมพรไม่ละบาไม่อยากเดาอยากถามแล้วว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมคะพี่ชอบสาวใต้เดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวขาเลาะ